มาครับเดี๋ยวผมจะพาชมอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นไฮไลท์ในงานเลยนะ ก็คือเจ้า Hilux Revo Z Edition Model Year ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ หน้าใหม่นะ ตัวเตี้ยหน้าหล่อหน้าใหม่ แล้วคันนี้มาในคอนเซปต์ Z Runner ก็คือตกแต่งสไตล์แบบอ่าเหมือนเอารถยกสูงมาโหลดเตี้ยแต่งสไตล์แบบยีราฟแคระนะ นี่มาให้ดูหน้าใหม่ความหล่อเหลา ตัวนี้จะเป็นเกรดรุ่น Mid นะครับ รุ่น Mid เกียร์ธรรมดานะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะ แต่ถ้าตัวรุ่น Mid เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นสองพัน บาท ก็จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วนะครับ แต่ในคอนเซปต์ Z Runner เนี่ย ที่เขาใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ย มีไม่เยอะนะ ก็จะมีในส่วนของล้อแม็กนะครับ บันไดข้าง แล้วก็ใส่ตัวลิ้นสเกิร์ตหน้าเพิ่มเติม นอกนั้นก็คือเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับผม ในส่วนของสเปคเนี่ย อุปกรณ์ตกแต่งจะมีราคาบอกเลยนะ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ราคาอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ มีสเกิร์ตหน้า ล้อ พร้อมยาง บันไดข้าง แล้วก็สติ๊กเกอร์ Z Runner ด้านท้ายนะ รวมอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นี้เฉพาะชุดแต่ง ส่วนราคารถคันนี้ราคาที่ แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะ รุ่น Mid เกียร์ธรรมดา นี่ อ่ะ พาชม ทรงได้ แล้วก็คันนี้เท่าที่ดูผมก้มไปดูตรงช่วงล่างด้านหลังนะ มีก้อนรองโหลดหนึ่งนิ้ว อ่า จัดทรง สวยๆเลย โดนใจวัยรุ่นสายซิ่งแน่นอน นี่ อ่า สเกิร์ตหลังตัวนี้ก็จะมีมากับตัวรุ่น Mid แล้วนะครับ แล้วก็ฝาท้ายก็จะเป็นสีดำนะ มือเปิดฝาท้ายสีดำ กระจกหูช้างก็จะเป็นดำเงา มือเปิดประตูดำเงา ในส่วนของภายในนะครับ ก็จะมีจุดที่หายไปจากรุ่น Mid เดิมก็คือนี่พวงมาลัยจะไม่มีหุ้มหนังละ หัวเกียร์ก็จะไม่มีหุ้มหนัง จะเป็นยูรีเทนนะ แล้วก็เพิ่มตัวนี้ นี่ ปุ่มเขาเรียกว่าปุ่มล้างเขม่านะ เผาเขม่า ดี พี เอฟ เพราะรุ่นนี้มันจะเป็นล็อตยูโรไฟว์ละ เขาก็จะเพิ่มในส่วนของตัวกรอง ดี พี เอฟ มานะครับ อ่ะ ปิดประตูก่อน หล่อนะ มองมุมนี้ ทรงสวย หล่อใช้ได้เลย หล่อทุกมุมมองอ่ะ ถือว่า Z Edition รอบนี้แต่งสวยนะ ทิ้งทวนก่อนที่จะไปโมเดลใหม่ในน่าจะปีปีสองปี ผมว่าปีหน้าแหละ มีลุ้นโมเดลใหม่ของตัวกระบะ TOYOTA นะครับ ก็มารอดูกันอีกทีนะ พาดูด้านหน้าอีกรอบ ไฮไลท์คือด้านหน้าเลยที่เป็นหน้าใหม่มาแล้ว นี่ นี่ครับ หล่อเลยนะนี่ ลูกค้าสนใจเยอะพอสมควรเลย ที่จริงตัว Z ไม่จำเป็นตัวรุ่นมิดเอามาแต่งก็ได้นะ ตัว เอ็น ที ก็ได้ แต่รุ่นมิดมันจะขึ้นเพราะว่าเขาจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วไฟหน้าโปรเจคเตอร์เขาเนี่ย ไม่มีโครเมียมนะ มันจะดำสนิทเลย ดูดุ แล้วก็กระจังใหม่กันชนใหม่ เนี่ยพอดูหน้าตรง หล่อเลยนะครับ ใครสนใจนะ อยากสอบถามโปรโมชั่นติดต่อมาได้ โปรโมชั่น Z Runner เนี่ยอุปกรณ์ตกแต่งก็มาคุยกันได้นะ ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน อยากได้พร้อมชุด Z Runner เลยก็ทักมาคุยกันได้ ช่องทางการติดต่อของเซลล์ตุ๊กนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ หก สี่ ไลน์ ดี ที ดับเบิลยู โอ เค แปด หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ติดต่อมาได้เลย ยังไงขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ